กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้ผมก็จะมาสอนสแปมใน
อวันติกาก็ได้วาดลวดลายให้เธออีกครั้งพอเธอได้รู้ตัวทีหลัง เธอก็ตามไล่ล่าอีกครั้งจนในที่สุดก็ตามไปเจอ
เกมนี้นะครับ
และพอบาฮูบาลีบอกเธอว่าเขาปีนน้ำตกขึ้นมาที่นี่
เกมชื่อว่า
อวันติกาก็ไม่เชื่อเพราะน้ำตกที่สูงใหญ่ขนาดนั้น
อนิเมะ
มีแต่พระเจ้าที่สามารถปีนขึ้นมาได้
แป๊บนึงนะครับ
ทางด้านบาฮูบาลีเลยบอกว่าข้ามาที่นี่เพื่อรักเจ้า
Anime The Machine War ครับ
หลังจากที่อวันติกาได้ยินคำสารภาพรักเธอก็เปิดฉากโจมตีอย่างจริงจังแต่บาฮูบาลีกลับสู้ด้วยความสงบและรอยยิ้ม
และผมก็จะมาแนะนำตัวที่สแปมได้ 2 ตัว ก็จะเป็นตัวนี้
เขาก็ถอดหมวกและก็ตัดผมให้เธอ
และเป็นต้องเป็นร่างนี้ด้วยนะครับ
ต่อด้วยการเปลี่ยนดอกไม้ป่ามาแต่งหน้ากากให้
ปึ้งกดเข้าไปแล้วก็ตัวนี้ครับ
จนเมื่ออวันติกาได้เห็นภาพสะท้อน
แล้วก็
เธอก็ตกตะลึงในความงดงามของตัวเองจากนั้นบาฮูบาลีก็เอาหน้ากากให้เธอดูซึ่งมันก็เป็นหน้ากากของเธอที่เคยทำตกไว้อวันติเชื่อแล้วว่าบาฮูบาลีเคยทำตกขึ้นมาเพื่อตามหาหน้ากากของเธอจริงๆ
นี่ครับเอาร่างหัวสุดมาเลย เอาสตามะมาด้วยฝั่งนู้นมา แล้วผมก็จะมา สอนเล่นนะครับ ไปดู
หลังจากนั้นทั้งสองก็คุยเรื่องพลังของ
ให้คุณกดตรงกลางแล้วก็กดตัว Y นะครับ
แต่อวันติกาก็รู้ดีว่าเธอไม่สามารถติดต่อกับเขาแน่นอน
นี่
เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเธอคือทำให้คลีโอพัตรา
กดไปเรื่อยๆบอกเลย แล้วก็ช้า
ของบาฮูบาลีสงบ จากนั้นเธอก็ต่อรถไฟไปยังบาฮู
เมื่อกี้มันเป็นทางผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ
เธอก็ถูก แต่
เทคนิค
บาฮูบาลีมาเข้ามาทำซึ่งเขาก็จัดการกับเขาอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อทหารคนหนึ่งได้เห็นหน้าบาฮูบาลีชัดๆ เขาก็คุกเข่าลงพร้อมกับพูดว่า
มาแล้วครับ
ชั่วแต่ทางด้านบาฮูบาลี
กดตรงกลางกดตัว Y
เพราะเขามี
นี่ไง
เสียง เขาไม่มีการ
มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
บาฮูบาลี
เอาอีกนี่ไง
ไม่สงบเขาก็ทำให้โจมตีอย่างไม่หยุดส่วนบาฮู
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ
บา
กดเหมือนเดิมเลยนี่ไง
ที่เห็นหน้าของไม่ได้แต่ทางด้าน
กดเหมือนเดิมนะครับ
ก็ขอโทษบาฮูบาลีที่ทำให้เขามาโดยไม่
นี่ครับ
แต่ทางด้าน
ป้าง
ก็ยังไม่สามารถละทิ้งหน้าที่ได้ บาฮูบาลีเลยบอก
โอ้ย
ว่าข้าไม่รู้วิธี
โอราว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 รา
ข้าจะไปตามหา หลังจากนั้นบาฮูบาลีก็เดินทางไปยัง
โอรา นี่
กาทางด้าน
โอ้โหมันนอนและชาร์จได้ด้วยวะ
ว่าลูกชายของเธอได้กลายเป็น
มา
ไปแล้ว
ปัง
บาลี
เนี่ยครับแค่2ตัวนี้ก็ชนะบอทได้
เวลาของอวันติกาละลายซึ่งก็ทำให้เกิดการระเบิด
ตุ้ม ตัวนี้ครับ
บาฮูบาลีจึงใช้โอกาสนี้แฝงตัวเข้ามาด้วย
ฟึบฟึบ
ได้
ฟึบอ้าวยัง ครับยัง ฟึบนี่ ไปออกไป ทีเดียวก็ตายแล้วทุกคน
รอบๆเดียวกันเหล่าทาสก็
ไป อยู่ วินเนอร์
จึงเริ่มใช้แรงของธาตุไหลช่วยกันดึง แต่เมื่อทาสคนหนึ่งหมดแรงล้มลงไป
นะครับ you win นะครับ
จึงเสียสมดุลไปหมดหุ่นทองคำจึงล้มลงไป
ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสามารถเล่นโหมดนี้ได้ก่อน
แต่ทันใดนั้นบาฮูบาลีก็เข้ามาดึงเชือกเอาไว้
ก็กดไปที่โหมดทีมนะครับ
และด้วยพละกำลัง
แล้วก็
ของเขา มันก็สามารถ
กดตัวนี้นะครับ
ของหุ่นได้ ซึ่งหลังจาก นั้นทุกคนก็เข้ามาช่วยกัน
แล้วก็นี่ครับ
และก่อนที่บาฮูบาลีจะกลับไป
นี่ครับตัวนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นร่างนี้
หน้าของเขาให้ทาส
แต่ร่างนี้มันต้องซื้อนะครับ
มาว่าบาฮูบาลีจากนั้นทาส
แล้วก็
ได้ยินก็พูดตาม
กดเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะมีแบบบอทฝึกซ้อมนะครับ
ด้านผู้หญิงก็
เนี่ย แล้วคือเป็น skill ที่แรงมากครับ
เป้าหวัง ที่เสียงเรียกบาฮูบาลี
นี่ครับ
นักดนตรี
แต่มันมีระยะทาง
ทำการแสดงราวกับว่านี่คือการต้อนรับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่
จำกัด เนี่ยครับวูแต่เกือบสุดแบบ
จนทำให้บาลาลีทั้งโมโหและหวาดกลัวว่าชายผู้นั้นจะกลับมาจริงๆ หลังจากที่บาฮูบาลีหาย
ก็ประมาณนี้นะครับ
แม่บุญธรรมก็เป็นห่วงลูกชาย
บ๊ายบายครับ
ซึ่งเธอก็มั่น